สวัสดีค่ะ ได้ยินปะคะ ได้ยินพี่น้ำพูดหรือเปล่าเอ่ยคุยอยู่คนเดียวสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องแพรว น้องมาเรียม สวัสดีค่ะลุงนภาเมืองทองใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ฝนตกแรงมากใช่ อยู่ที่นี่ก็ตกเหมือนกัน นี่อยู่ที่จังหวัดไหนกันบ้างเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะคุณชยาภา <laughs> สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พอดีพี่น้ำเพิ่งประชุมสภาเสร็จวันนี้มีโหวตลงมติไม่ไว้วางใจ ถ้าน้องๆได้ติดตามข่าวก็น่าจะรู้ผลแล้วเนาะว่าสรุปแล้วเนี่ยอภิปรายมา4วัน4คืนสุดท้ายก็ ทางรัฐบาลเองก็ไว้วางใจให้ทางพลเอกประยุทธ์กับรัฐมนตรีอีก5ท่านได้ทำงานต่อ แต่ว่าก็ฝ่ายค้านก็ไม่เสียกำลังใจค่ะ เราถือว่าทำงานเต็มที่หลายๆอย่างที่ได้ไปสะท้อนในสภาได้เปิดเผยเปิดโปงข้อมูลต่างๆ ก็เชื่อว่าทุกคนก็จะได้รับรู้เป็นข้อมูล แล้วก็วันเมื่อถึงวันเลือกตั้ง เราก็จะได้ใช้เป็น ข้อมูลที่ใช้ตัดสินใจว่าจริงๆแล้วเราอยากให้ใครทำงานให้กับเราต่อในอนาคตนะคะ ก็วันนี้อยากมาสบายๆเพราะว่าจริงๆไม่เคยไลฟ์เลยนี่ครั้งแรกในชีวิต <laughs> แต่ว่าพี่น้ำเองอยากขอบคุณน้องๆค่ะในช่วงตอนวันที่1กันยาที่เป็นวันเกิดพี่น้ำแล้วหลายๆคนทำคลิป แท็ก รูปค่ะขอนแก่นใจละเอ็ดนะคะละเอ็ดก็ใจให้ทุกจังหวัดเหมือนกันค่ะ <laughs> น้องๆหลายคนทำคลิปน่ารักมาก แล้วก็มีทำรูปพี่น้ำไล่ดูที่แท็กมาใน IG มีหลายอันน่ารักมาก แต่ยังไล่ดูไม่หมดอะค่ะ พยายามไล่ไปแล้วก็ไลค์ขอบคุณนะคะ อยากจะสวัสดีพี่ต๊อกแต๊กค่ะ อยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่น่ารักมากๆเลยให้กำลังใจ ก็จริงๆทั้งใน Twitter ใน IG หลายๆอย่างใน Facebook เห็นน้องๆมาเม้นให้กำลังใจได้มีโอกาสได้ดูบ้าง แต่ว่าด้วยความที่คอมเมนต์ก็เยอะภาพก็เยอะ หรือบางคนก็ mention ใน story ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังจะพอมีเวลาได้ดูบ้างหลังๆ คือค่อนข้างจะล้นหลามค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ ก็เลยอาจจะไล่ตอบไม่หมด ก็เลยอยากจะมาขอบคุณน้องๆผ่านทางไลฟ์อะค่ะว่าได้รับทุกกำลังใจนะคะ ทุกๆคนถึงพี่น้ำจะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างยังไม่ต้องน้อยใจนะคะ ก็จะพยายามไล่ดูให้ครบทุกคนค่ะ พี่น้ำไม่เห็นของหนูเลยค่ะ น้องน้ำใช่ไหมคะ1437อันไหนเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะน้องอัลตร้าแบ็ก ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะ แล้วก็เห็นหลายๆคนตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะ เห็นว่าพี่น้ำไปนั่งไล่ดูจริงๆแอบส่องเหมือนกัน มีน้องๆ FC ทั้งตั้งแต่ระดับประถมมัธยมมหาลัยเลย แต่ตอนนี้กำลังฝ่าฟันกันเรียนออนไลน์ อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ตอนเรียนเนี่ยเราก็เหนื่อยอยู่แล้วเรียนออนไลน์หลายๆคนแอบมาร้องเรียนว่างานเยอะกว่าเดิมอีกใช่ไหม ให้บอกอีสานวะค่ะ ฟังออกบ่ล่ะ <laughs> ถ้าพูดแล้วมันจะ ภาษาอินเตอร์นิดนึงอะค่ะ คนอื่นจะฟังออกไหม น้องปิมกำแพงเพชรเหรอคะ อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างอ่ะสกลนคร พิมพ์ให้พี่น้ำดูหน่อยอยากรู้ว่ามีที่ไหนบ้าง หน้าบวมนิดนึงนะ <coughs> นั่นค่ะ จะสอบแล้วเหรอคะน้องแนนนภัสสอบเมื่อไหร่กันเอ่ย ตอนช่วงนี้นี่เขาจะสอบกันช่วงเดือนไหนเอ่ย อ๋ออัลตราแบ็กน้องค่อยมาใหม่นะ ถ้ามาแล้วบอกพี่น้ำ ได้เจอกันพอดีช่วงอภิปรายวันที่จริงๆพี่น้ำมีคิวต้องขึ้นวันที่1กันยาวันเกิดพอดีว่าไม่สบายค่ะ เสียงหายเลย ก็เลยขอ ขยับมาเป็นคิววันที่2กันยาตอนคิวแรกตอนเช้า9โมง ตอนนี้ก็ยังมีไออยู่บ้างเหมือนกัน แต่ก็เริ่มดีขึ้นเยอะมาก น้องๆให้กำลังใจพี่น้ำก็เลยสู้ตายค่ะศรีสะเกษระยองโห ฝนตกไหมคะศรีสะเกษกับระยอง สุราษฎร์ด้วยเหรอคะ เลยจังหวัดเดียวกันกับน้องเอิร์ธเลยกับตันเอิร์ธกรุงเทพบุรีรัมย์โห แต่ใจอยู่ร้อยเอ็ดใช่ไหมคะ This is ธนชา สวัสดีค่ะน้องต๊อบ TCN ต๊อบ ส้มสอบวันที่24เหรอคะ สอบวิชาอะไรกันบ้างเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะอ๋อมีเชียงใหม่เจ้า สวัสดีเจ้าอุดรสมุทรปราการกำแพงเพชรโห อ๋ออุดรเนี่ยประชากรเกิน <laughs> ได้ไปลงชื่อกับเขาไหมเนี่ย <laughs> นี่ค่ะพัทลุง ขอนแก่นเขต8อ๋อกาญจนบุรีสงขลาโห อ๋อเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปเที่ยวนะคะเชียงใหม่ <laughs> ร้อยเอ็ดเสลภูมิ อยู่จังหวัดเดียวกันอุดรพะเยา อยู่สปป.ลาวด้วยนะคะสบายดีค่ะ ร้อยเอ็ดเนาะจะสอบแล้วเหรอคะอ๋อ PXN ให้กำลังใจในการสอบนะคะทำเต็มที่อ่านเต็มที่แต่ว่าผลเป็นยังไงเราไม่ต้องเราก็ทำเต็มที่พอค่ะผลเป็นยังไงก็คือเราทำดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะคะใช้ชีวิตทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนให้ balance กัน สูดยาดม <laughs> ทำไมดมยา <laughs> อ๋อเรียนกฎหมายที่ไหนเอ่ยเก่งจังเลย ลพบุรี101เขต3ให้พูดอีสาน สวัสดีค่ะ แหบคนเฮบอกอีสานอยู่จังหวัดใดนี่ฟังออกบ่ <laughs> พี่น้ำเขินพี่น้ำไม่เคยไลฟ์เลยนี่ครั้งแรกในชีวิต <laughs> แต่แค่อยากมาขอบคุณน้องๆทุกคนเพราะไม่มีโอกาสได้ขอบคุณทุกคนครบเพราะคอมเมนต์เยอะมากแบบรูปเยอะมากคือวิดีโอก็เยอะเราเข้าใจว่าน้องแต่ละคนอาจจะทำมาแต่ละรูปแต่ละคลิปเนี่ยใช้ความตั้งใจมากๆมันต้องใช้เวลาค่ะพี่น้ำเองเคยเป็นแฟนคลับเกาหลีมาก่อนเรารู้เลยเราเข้าใจเวลาที่แบบเราตั้งใจอยากทำอะไรให้คนที่เราชื่นชอบชื่นชมเนี่ยอยากได้เขาได้เห็นแต่บางทีอาจจะด้วยแบบคนมันเยอะเนาะมันดูไม่ทันอะไรเงี้ยเราก็เลยเข้าใจเลยอยากจะมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนนะคะเกรงนิดนึง <laughs> ถือมือถือไปด้วยพูดไปด้วยมันไม่มีที่วาง อ๋อพี่น้ำอยู่กับใครวันนี้พี่น้ำมาทานข้าวกับเพื่อนค่ะพอดีเพื่อนมาเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังอ๋ออยู่บึงกาฬฟังออกเป็นบอ พี่อิ่มเนี่ยประชุมเสร็จพี่อิ่ม ไปธุระต่อค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าประชุมก็เจอกันเพื่อไทยหัวใจคือพี่น้ำใช่ไหมคะ <laughs> อยากมาร้อยเอ็ดยินดีต้อนรับนะคะถ้าไว้โควิดหายใครที่ผ่านมาแถวร้อยเอ็ดมาแวะได้ที่สำนักงานพี่น้ำอยู่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยเนี่ย ดีใจมากเลยค่ะที่น้องๆหลายคนหันมาสนใจการเมืองมากขึ้นนะคะมันได้เห็น ว่าจริงๆการเมืองมันมีหลายมิติเหมือนกันเนาะคืออย่างตอนที่เราเป็นเด็กๆพี่น้ำมาชอบสนใจการเมืองเพราะว่าด้วยคุณพ่อเป็นนักการเมืองเราก็เลย เริ่มเราอ่านหนังสือพิมพ์ตั้งแต่เด็กๆจากชั้นประถมเนี่ยพี่น้ำอ่านหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือประวัติศาสตร์อะไรเหมือนคุณพ่อหมดเลยด้วยความที่เราซึมซับแต่ว่า หลายๆคนบอกว่าปกติที่เห็นพี่น้ำเห็นนะว่าเม้นใน Twitter บางอันได้อ่านอยู่หรือใน IG ก็ตามเนี่ยว่าปกติไม่ได้ตามการเมืองเท่าไหร่แต่ว่าก็พอมาดูการอภิปรายของพี่น้ำพี่อิ่มของพี่หลายๆคนก็เริ่มสนใจการเมืองถือว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆค่ะอยากให้น้องๆค่อยๆติดตามเวลาดูแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยจริงๆเวลางานในสภามีการอภิปรายแต่ละครั้งมันเหมือนเป็นห้องเรียนห้องใหญ่เลยนะคะแต่ละญัตติเข้ามาเนี่ยก็จะมีท่านสสมาอภิปรายแต่ละมุมมองเป็นความรู้ถือว่าท่านสุทินคลังแสงเคยบอกว่าสภาเนี่ยมันคือเป็นห้องเรียนห้องใหญ่สำหรับทุกคนที่จะได้ติดตามแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้จากหลายๆมุมมองก็อยากให้น้องๆได้มีเวลาก็ได้ตามแล้วก็ได้ลองดูนะคะว่าการเมืองจริงๆอ่ะมันก็คือเรื่องของทุกคนเรารู้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ ดูให้สนุก <laughs> คุณนะคะ <laughs> แก้มเยอะ <laughs> ถึงจะน้ำหนักลงแต่แก้มไม่เคยลงค่ะ <laughs> น้ำตาตัวจะเท่าไหนก็ตามแต่หัวจะเท่านี้ตลอด <laughs> อ๋อตอนนี้ 5,000 แล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน เวลาถ้าจะแคปรูปพี่น้ำไป เอารูปที่หน้าไม่บวมมาก <laughs> เพราะแบบ เอาไว้ใกล้ๆตอนนี้ไม่รู้หน้าตัวเองใหญ่แค่ไหนแล้วเนี่ย บันทึกไลฟ์ยังไงอ่ะพี่น้ำทำไม่เป็นอ่ะนี่ไลฟ์ครั้งแรกอ่ะ สอนหน่อยสิ <laughs> ขอบคุณนะนี่ดูอภิปรายตลอดเลยใช่ไหมคะ101น้ำท่วมไหมตอนนี้ยังไม่ท่วมค่ะแต่ฝนตกต่อเนื่องก็ลุ้นอยู่เหมือนกันอ่ะสวัสดีตับตันเอิร์ธค่ะว่าจะพักยังไม่ได้พักเลยทานข้าวเสร็จง่วงมากแต่ยังไม่ได้นอน <laughs> เดี๋ยวคืนนี้จะนอนให้อิ่มเลยค่ะ <laughs> 10 กันยาวันเกิดเหรอคะข้าวปลายเหรอคะสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ จบไลฟ์ให้อ๋อให้จบไลฟ์แล้วกดบันทึกต้องจบไลฟ์ก่อนใช่ไหมเขาจบบันทึกได้กดบันทึกอ๋อโอเคค่ะ <laughs> พี่น้ำที่ยิ้มบ่อยๆไม่ใช่อะไรไม่รู้จะพูดอะไรก็ยิ้มไว้ก่อนค่ะ จริงๆเป็นคนขี้อายมากเลยอ่ะเนี่ยน้องๆทำให้ต้องมาไลฟ์ครั้งแรกในชีวิตค่ะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เวลาใครชวนไปไลฟ์นี่จะอิดออดตลอดอ่ะอันนี้ต้อง ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยอ่ะที่ทำรูปทำคลิปให้ก็เลยต้องยอมมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนถ้ามีโอกาสหลังจากนี้ก็จะหาโอกาสมาคุยบ่อยๆนะคะจะได้คุยกันมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้ <laughs> ก้องขอบคุณนะคะน้องแตม อะไรอีก ช่วงนี้รายงานเยอะมาก ปวดเยอะ <laughs> ทุกคนจะงานเยอะจะสู้ๆนะมันเป็นช่วงหนึ่ง ช่วงนี้รายงานเยอะมาก ปวดเยอะ <laughs> ทุกคนจะงานเยอะจะสู้ๆนะมันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตแหละเราก็ทำเต็มที่แต่ถ้ามันเยอะเกินมันโหลดเกินก็ร้องเรียนมาได้นะคะเผื่อจะเอาไปเข้ากรรมาธิการศึกษาจะได้ให้ปรับหลักสูตรให้มันเข้ากับช่วงยุคโควิดคือบางทีมีน้องๆหลายคนตอนที่IG ยังไม่มีคน follow เยอะขนาดนี้มีเวลาที่ส่ง message มาพี่น้ำได้อ่านบ้างก็ได้มีแลกเปลี่ยนให้กำลังใจก็บอกว่าพอยิ่งเรียนออนไลน์แทนที่งานจะลดลงหน่อยเพราะว่าเราได้เจอคุณครูน้อยลงใช่ไหมคะกลายเป็นว่างานยิ่งเยอะกลาย วันๆนะทำแต่การบ้านอย่างเดียวเลยมันไม่ค่อยสมดุลกับ การที่ได้แบบแลกเปลี่ยนกับครูกับอาจารย์ก็อย่างเงี้ยเขียนเข้ามาได้เดี๋ยวถ้าพี่น้ำมีโอกาสก็จะไปสะท้อนให้ <laughs> ค่ะแม่หมอตอกแตก <laughs> น้องเคมนลักษ์18 กันยาเหรอคะสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพนะคะ เป็นสสอ๋อเนี่ยใครถ้าน้องๆคนไหนมีความฝันจะเป็นสสนี่ ขอให้สำเร็จนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ทุก พูดทุกครั้งว่า ตำแหน่งสสมันเป็นตำแหน่งสาธารณะค่ะคือ คนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจสามารถเป็นได้ทุกคนนะคะไม่มีใครสามารถที่จะผูกขาดตำแหน่งนี้ได้ฉะนั้นก็ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจให้ ทำเต็มที่นะคะเดินตามความฝันของตัวเอง ครูให้เขียนงานตั้ง100 แผ่นเลยค่ะงานอะไรอ่ะทำไมเขียนเยอะจังเลยอ่ะ <laughs> วิชาอะไรอ่ะทำไมโหดร้ายมาก100 แผ่นเลยเหรอหรือคัดลายมือเหรอคะ อยากเป็นนายกก็เป็นได้ค่ะ <laughs> พี่ว่าถ้ามีลุงตู่เป็นนายกได้ใครก็เป็นนายกได้แล้วค่ะ <laughs> ไลฟ์กับ FC ออกไปลาไลฟ์แล้วก็ดึงมาคุยกันเหรอ <laughs> เรียนออนไลน์ งานเยอะมากอ๋อขอบคุณนะคะอวยพรวันเกิดย้อนหลัง <laughs> ตอนนี้พี่น้ำอยู่กรุงเทพค่ะทีนี้ยังไม่ได้กลับร้อยเอ็ดเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยววันอังคารก็มีประชุมวิปพรรคร่วมฝ่ายค้านมีประชุมพรรคแล้วก็พุธพฤหัสศุกร์ก็มีประชุมต่ออีก ก็เลยอยู่ยาวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าถึงจะกลับไปลงพื้นที่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีมันไม่มีบินมันเป็นต้องนั่งรถกลับก็จะเสียเวลาไปเยอะมากก็เลยตอนนี้เริ่มมีบินแล้วก็เดี๋ยวจะได้กลับไปงานพื้นที่บ้างอยู่เหมือนกัน ขอกำลังใจเรียนออนไลน์เป็นกำลังใจน้องๆทุกคนนะคะในการเรียนช่วงนี้ทั้งเรียนออนไลน์ตอนนี้เรียนออนไลน์หมดเลยใช่ไหมคะไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนกับหรือมหาลัยเลย <laughs> เรียนพยาบาลอยู่แล้วคะ <laughs> สู้ๆนะถ้ามันมาถึง ครึ่งทางแล้วหรือมันใกล้ถึงฝั่งฝันพยายามอีกนิดนึงฮึบๆเพื่ออนาคตของเรา มีอะไรที่ทำได้แล้วก็ทำไปก่อนอันไหนที่มันหนักเกินแล้วก็วางไว้ก่อนนะจะได้ ไม่ได้เครียดมากงานสังคมครูสั่งให้คัด5หน้ากระดาษ <coughs> โห ทำไม ผู้ติดตาม 30,000 ขอบคุณนะคะน้องๆเนี่ยแหละน้องๆช่วยๆกันมา รุมรักพี่น้ำกับพี่อิ่มเลยแบบ <laughs> มีน้องๆมาแบบฟอเยอะมากต้องขอบคุณจริงๆหนูเรียนรัฐศาสตร์อ๋อ นี่อยากเป็นนักการเมืองใช่ไหมเอ่ย พี่น้ำเขินกล้อง <laughs> ไม่ค่อยชินกล้อง เขินหน้าตัวเองได้หน้าบวมมากเลยอะ เรียนไฟฟ้าเป็นนายกได้ไหมเรียนได้สิคะเป็นทหารยังเป็นนายกได้เลยอะ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะชวนพี่อิ่มมาไลฟ์นะเคยคุยแล้วแต่พอดีวันนี้ว่างไม่ตรงกันพี่น้ำอยากมาขอบคุณวันเกิดก็เลยว่างเลยไลฟ์เลย <laughs> น้องแพลวไม่ไหวแล้วเหรอ ค่ะวันหลังนะพี่น้ำกับพี่เดี๋ยววันหลังหาเวลามาคุยกับน้องๆ <laughs> นี่ดูประชุมสภากันประจำเลยใช่ไหมคะ ดูละเอียดมากเลยนะบางคลิปที่น้องๆตัดมาพี่น้ำกับพี่อิ่มอ่ะยังจำไม่ได้เลยอะว่าเคยมีโมเมนต์แบบนั้นอะ <laughs> ได้น้องอัลตร้าแบ็กเดี๋ยวรอบหน้ามาสภาค่อยเดี๋ยวเจอกัน ยินดีมากเลยโรงเรียนเปิด15กันยาปั่นงานไม่ทันอ๋อจะเปิดแล้วเหรอคะอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ยตอนนี้สถานการณ์โควิดดีขึ้นบ้างไหมอ่ะ หนูเจอพี่น้ำอยู่ไหนเอ่ยไม่กล้าทักตอนหลังมาทักได้นะคะบางทีพี่น้ำก็ เขินๆนะถ้าน้องๆทักพี่น้ำพี่น้ำไม่มีปัญหาเลยยินดีมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งญาติอยู่ร้อยเอ็ดเอามาร้อยเอ็ดได้นะคะยินดีต้อนรับค่ะพี่น้ำเขตพี่น้ำร้อยเอ็ดเขต5มีอำเภอพนมไพรอำเภอสามารถอำเภอโพนทรายอำเภอหนองฮี4อำเภอก็ แวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้นะคะถ้าโควิดหายยินดีต้อนรับทุกคนเลย <laughs> อ๋อเจอพี่น้ำที่สภาตอนไหนเอ่ย มาทักได้นะทีหลัง เดี๋ยวพี่น้ำบันทึกไลฟ์ให้นะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งพี่น้ำต้องไปแล้วพอดีพี่น้ำนัดกับเพื่อนไว้จะต้อง <laughs> อ๋อตอนลงไปห้องสื่อไม่เห็นทักกันเลย ขอบคุณนะคะ อยู่อำเภอไหนเอ่ยร้อยเอ็ดน้องเกรก พัดอะไรนะพันสอน <laughs> ฮัลโหลน้องโพส สวัสดีค่ะเกิดที่ซีโนไทยเติบใหญ่ที่ซีโนแวค <laughs> TikTok พี่น้ำเห็นเขาบอกว่า ใน TikTok แบบว่าคลิปเยอะมากเลยเดี๋ยวจะไว้ไปสมัครแอบส่องดูบ้างนะ จะได้ไปแอบดูน้องๆทำคลิปเห็นว่าคลิปเยอะมาก ค่ะใครอยากมาละเอียดยินดีนะคะ ทุกคนที่เดี๋ยวต้องไปแล้วทุกคนที่กำลังจะสอบนะคะก็ ขอให้กำลังใจทุกคนนะคะให้ ได้ทำให้ดีที่สุดอ่านหนังสือเต็มที่ก็พอ ผลจะเป็นยังไงเราไม่ต้องไปเครียดเลยเรามีทั้งชีวิตในห้องเรียนนอกห้องเรียนค่ะประสบการณ์ชีวิตข้างนอกก็สำคัญเหมือนกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ ถ้าผ่านไปผ่านมาเจอพี่น้ำทักได้นะคะพี่น้ำ ยินดีมากๆเลยค่ะแล้วก็จะหาโอกาสมาไลฟ์คุยกับน้องๆวันหลังเผื่อมีอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนกันก็ยินดีมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณทุกคนวันเกิดพี่น้ำวันที่1กันยาเป็นวันที่พิเศษมากๆน้องๆน่ารักมากคลิปล้นหลามรูปล้นหลามตอนคนที่แท็กมาวันที่1กันยาพอดีเนี่ยพี่น้ำเห็นเด้งแต่พอดีพี่น้ำแบบตอนนั้นเตรียมอภิปรายอยู่ตอนนั้นเลยไม่ค่อยมีเวลา ได้รีวิวดูเท่าไหร่แต่พยายามไปดูย้อนหลังนะแล้วก็ใครที่ได้คุยบ้างไม่ได้คุยบ้างในทั้งใน IG ใน Twitter อ่ะไม่ต้องน้อยใจนะเรา <laughs> จะพยายามนะคะขอให้รู้ว่าพี่น้ำได้รับความรักที่น้องๆส่งให้ทุกคนนะคะแล้วก็พี่น้ำเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะมาไลฟ์อีกเดี๋ยวชวนพี่อิ่มมาไลฟ์ด้วยนะคะถ้าเจอทักได้ค่ะไลฟ์อีกวันไหนยังไม่แน่ใจเลยเอาเดี๋ยวว่างๆเนาะเดี๋ยวถ้าช่วง ที่ปิดสมัยประชุมอาจจะได้มาไลฟ์บ่อยหน่อยเนาะหรือถ้าเป็นอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีพุธพฤหัสศุกร์ประชุมอะค่ะถ้าโอกาสไหนว่างๆอาจจะมาไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงคุยกันเนาะพอทักกันให้หายคิดถึง ยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดตอนนี้เริ่มเปิด ลดมาตรการบางส่วนแล้วแต่ว่าจริงๆยอดผู้ติดเชื้อมันไม่ได้ลดลงไปเยอะเท่าไหร่ยังไงก็ ทราบว่าหลายๆคนยังไม่ได้รับวัคซีนครบทั้ง2เข็มถึงได้ครบแล้วเนี่ยที่ผ่านมามันก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นวัคซีนที่อาจจะไม่ได้กันสายพันธุ์เดลต้าได้ดีเท่าไหร่ก็ให้ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆรักษาสุขภาพนะคะให้อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาไลฟ์อีกขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่คอยเป็นกำลังใจพี่น้ำนะคะแล้วก็กับสสพรรคเพื่อไทยทุกท่าน วันนี้โหวตแพ้แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ สู้ต่อไม่ได้เสียกำลังใจแล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะสู้ไปด้วยกันเนาะน้องๆทุกคนก็สู้ๆนะคะตั้งใจเรียน บ๊ายบาย มันปิดไลฟ์ตรงไหนอะ แต่นะ save ยังไงเอ่ย งงแล้วเด้อ บ๊ายบายเด้อค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ พักผ่อนเยอะๆเหมือนกันนะคะบ๊ายบาย save ยังไงนะ กดออกเลยใช่ไหมพี่น้ำต้องกาตรงแบบต้องกดตรงที่เป็นกากบาทออกเลยใช่ปะ นี่ไม่เคยเลยอะ <laughs> ไม่มีใครบอกเลยไม่ให้จะไม่ให้อ๋อโอเค <laughs> น้องแพรบอกแล้วจะไม่ให้ไปใช่ไหมเลยไม่บอกวิธี <laughs> พี่น้ำกดออกแล้วพี่น้ำก็ค่อยกด save เนาะ บ๊ายบายค่ะ